ชีวิตนั้นตัดสินกันด้วยบุญและบาป อย่างอื่นไม่มีหรอกมีแต่เรื่องบุญและบาป นอกนั้นในโลกสมมุติเอาทั้งนั้น ชีวิตที่เป็นอยู่ได้กับบุญและบาปอยู่เบื้องหลังนะจ๊ะเป็นฉากหลัง อยู่ข้างหลังโดยที่เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็สูตรชีวิตมีอยู่ว่า เมื่อ ตายแล้วต้องไปสู่ปรโลกและทุกคนก็ต้องตาย ตอนนี้เรายังหายใจเรื่อยๆก็ยังไม่ค่อยจะคิดอะไรหรอก
ครับ
พอหายใจรุนแรงหน่อยก็เริ่มจะคิด พอหายใจรวยรินคิดมา
เออ ครับ
ว่าเออตายแล้วจะไปไหน
ครับ
ตอนที่แม้แต่รวยรินก็ไม่มีลมจะหายใจ อันตราย
ครับ
เขาตัดสินกันที่ความหมองและความใสเนี่ยต้องปอกตอกย้ำซ้ำเดิมกันบ่อยๆแหละ ใสก็ไปดีหมองก็ไปอบาย
ครับ
เห็นไหมจ๊ะหลักวิชามันมีอยู่ใสกับหมองเท่านั้นแหละ ใสเพราะบุญหมองเพราะบาปเห็นไหม มันก็มาลงเรื่อง บุญเรื่องบาปอยู่ดีนั่นแหละ
ครับ